นี่นะ กินได้แล้วแหละ เก็บได้แล้วแต่ยัง ทยอยกินอย่างอื่นไปก่อนเนาะ เราก็จะปลูกเยอะจริงๆเลย <laughs> ชอบปลูกเนาะนี่ก็พริกหยวก มะเขือเทศ มะเขือเทศนี่คือปลูกไว้ในนี้เพื่อรอให้อากาศข้างนอกอบอุ่น แล้วเราก็จะเอาออกไปไว้ข้างนอกนะคะเพื่อนๆ ระหว่างที่เรารออากาศอบอุ่น เราก็ใส่กระถางขนาดนี้ไว้ก่อน แบบเนี้ย ไว้ก่อน เดี๋ยวพอข้างนอกอบอุ่นเราก็เอาออกไปปลูกข้างนอก เราจะปลูกหลายสายพันธุ์มากๆเลยค่ะมะเขือเทศ นี่ผักชีไทยของเรา สูงมากๆเลยนี่ รากก็ใหญ่นะคะ รากอวบ รากอวบรากสวย จริงๆปลูกข้างนอกก็ได้ ข้างนอกก็มีนะคะ ข้างนอกก็มีเยอะ แต่อันนี้ปลูกงวดแรกๆ ตอนที่มันยังหนาวอยู่ที่จริงๆผักชีนี่ทนได้ ทนหนาวทนหิมะได้ แต่เราปลูกข้างนอกไว้นะนกมันกินของเราหมด เราก็เลยต้องเอามาปลูกข้างในแบบนี้ แล้วก็ ที่เห็นคุมคุมมุ้งขาวๆข้างนอกนั่นก็เป็นผักชีด้วย ก็ปลูกข้างนอกก็มี แต่ว่าต้องคุมมุ้งไม่งั้นนกกินหมดเลยค่ะ นกพิราบนะคะ มานั่งงอยที่กำแพงบ้านเรานี่แหละนู่นนะกำแพงอย่างเงี้ย ถ้าเราอยู่ในสวนมันก็ไม่ออกไม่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 นั่งนะคะ ถ้าเราไม่ได้อยู่ปุ๊บเนี่ย จะพากันมานั่งงอยกำแพงเลยค่ะ งอยกำแพงคอยแอบกินผักเรานี่แหละ นี่เราก็เลยจะต้องหาวิธีเอามาปลูกในบ้านผักอย่างนี้ถึงจะได้กิน ถ้าไม่งั้นก็ ปลูกแล้วนกกินก่อนเราหมดเลย ไม่กินแล้วไม่แบ่งไว้ด้วยนะ กินแบบแล้งน้ำใจนะ กินนะกินหมด ไม่เหลือไว้ให้เราเลยแหละ